ขอบคุณท่านนายกฟ้าแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับวันนี้ที่ได้สนับสนุนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสังขะของเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงในระดับจังหวัด เราเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ได้ไปแข่งขันในรายการชิงช้าสวรรค์วันนี้เข้ารอบสองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าท่านท่านนายกรู้สึกยังไงครับที่ได้ สนับสนุนกับเด็กๆของเราในครั้งนี้ครับ
ค่ะอันนี้ถือว่าไม่ใช่แค่ระดับจังหวัดนะคะตอนนี้ไประดับประเทศแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักจังหวัดสุรินทร์แล้วเนาะ
ครับผม ประเทศแล้วเนาะครับผม <laughs> รู้จักแล้วอืม
นะคะ นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะกับน้องๆที่ชาวอำเภอสังขะนะคะที่สามารถนะคะแสดงความรู้ความสามารถนะคะเต็มที่นะคะแล้วก็สามารถดึงเอาวัฒนธรรมนะคะที่เป็นจุดเด่นของอำเภอสังขะเรานะคะ
อืม ครับผม
ใกล้ๆเราตรงนี้เนาะตำบลดมนะคะปราสาทภูมิโปนออกมาแสดงออกนะคะได้แบบประทับใจมากๆนะคะเชื่อว่าทุกหลายๆท่านที่ได้ชมก็ประทับใจไม่แพ้กันนะคะ
อ่า ครับผม อืม ครับผมวัฒนธรรมที่เราได้ไปนำเสนอรอบแรกก็จะเป็นในเรื่องราวของปราสาทภูมิโปนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอารยธรรมที่มันเป็นชุดการรำอะไรต่างๆของนางอัปสรา
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายได้ใจกรรมการกลับมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีแล้วก็ชุดต่างๆที่เรานำไปบ่งบอกถึงความเป็นสุรินทร์ความเป็นอีสานใต้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ่ารอบแรกผ่านไปแล้วนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยวุฒิชัย
ค่ะ ขอบ
ครับครับ
ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนี่สวนผักสาบเนาะ
ครับผม
อ่าอันนี้เป็นเสื้ออันนี้เป็น gift set อันนี้เป็นแทนคำขอบคุณนะ
ค่ะ นี่อยากจะให้ทุกท่านนะคะสนับสนุน
อ่าเชิญชวนเชิญชวน อืม
อยากให้ทุกท่านสนับสนุนนะคะ เสื้อของ
เอาวงดนตรีลูกทุ่งนะ
น้องๆวงดนตรีลูกทุ่งเรานะคะ
อืม ครับผม
เสื้อสวยนะคะเป็นเป็นลายผ้าไหมโฮเรานะคะเป็นผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์เรา
อ่า เป็นอัตลักษณ์ของสุรินทร์เราเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าเห็นลายนี้รู้เลยนะคะว่าเป็นจังหวัดสุรินทร์แน่นอน
ด้านหลังครับท่านนายก ครับผม
นะคะเป็นอัตลักษณ์ของเรา
อ่าด้านหลังก็สวยนะครับ
ด้านหลังก็จะมีเขียนนะคะ
นี่ สลัก วงดนตรีลูกทุ่ง
ใช่ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะเรียนเชิญช่วยกันสนับสนุนน้องๆนะคะเพราะว่าในแต่ละรอบเราก็ต้องใช้
ครับผม อ่า โอ้ใช้งบประมาณเยอะครับผมอืม
เงินลงทุนสูงนะคะเพราะว่าเราต้องเดินทางไปกรุงเทพเนาะ
ใช่ครับผม
นะคะก็อยากจะให้
เชิญชวน
ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ครับผม เพื่อชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ
ใช่ใช่น้องๆได้เข้ารอบแล้วเราในฐานะ
อาจจะมีแก้วด้วยนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
มีแก้วด้วยมีแก้วด้วยอยากจะโชว์
มีแก้วน้ำให้ด้วยนะครับผม
นะคะ
อ่าก็จะมีแก้วน้ำให้เป็นชิปอ่าเป็นเซตครับเป็นเซตแทนคำขอบคุณนะครับหลังจากที่ทุกทุกท่านได้บริจาคเข้ามานะครับเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแก้วน้ำสวยเลยนะครับสำหรับผู้หญิงเลยครับนี่เชียร์
ค่ะนี่ ก็เป็นลายผ้าไหมโฮเหมือนกันนะคะแล้วก็มีลายช้างอยู่นะคะ
ก็จะมีหลอด อ่า ครับผม อ่า
ตรงนี้เขาก็จะเขียนลูกทุ่งสังขะนิวเจนศรีนครอัจจะศรีนครอัจจะก็
ใช่ครับผม อืม
สังเกตเรานะคะศรีนครอัจจะนะคะก็
ใช่ครับผม อืม
ถือว่าเป็นแก้วนะคะข้างในเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะก็มาตรฐานนะคะใช้
อืม ครับผม ครับก็ถือว่าเป็นแทนคำขอบคุณจากทางโรงเรียนสังขะท่านผู้ใหญ่ครับมีอะไรจะ
ดีมาก ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องชาวตำบลเทพรักษานะช่วยกันสนับสนุนครับอย่างน้อยก็
คนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้เนาะ
ครับ นั่น
ค่ะ
นะตามกำลังที่เรามีครับผม
ก็ นั่นตามกำลังที่เรามีอย่างน้อยได้ นำสู่ไอ้วัฒนธรรมของ สุรินทร์เราสู่
สุรินทร์เรา ให้หลายคนได้รับรู้เนาะอ่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าปราสาทภูมิปนอยู่ตรงไหนและประวัติความเป็นมาของเนียงดอททมนี่เป็นยังไงและสุดท้ายวันนี้เขาเริ่มค้นหากันเยอะแล้วเ
สายตาชาวโลก
ค่ะใช่
พราะการแสดงวันนั้นเขาบอกว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงตอนนี้เริ่มที่จะแบบสนใจกันมากแล้วและที่สำคัญที่สุดวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้
ค่ะก็มีการแสดง
เราจะมี การแสดง
ค่ะตำนานปราสาทภูมิโปนนะคะ
อืม
ที่ที่ปราสาทภูมิโปนเลยตำบลดมค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกฟ้าขอบคุณท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับที่ได้ร่วมบริจาคสนับสนุนกับวงดนตรีลูกทุ่งสังขะศรีนครอาจารย์แบนของเราเพื่อที่จะไปโชว์ศักยภาพและโชว์อารยธรรมให้กับ
ค่ะ
ทุกคนในประเทศได้เห็นและก็ทั่วโลกด้วยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมครับผม
ค่ะอย่าลืมนะคะมาใส่เชียร์ด้วยกันนะคะ
ครับผม